อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ทำชามยังไงนะครับทำชามนะครับ ชาม ชามรถนะครับ อธิบายก่อน เป็นตัว ส่งกำลังนะครับ คล้ายๆกับจุดที่ส่งกำลังไปยังล้อหลังนะครับ ชามเนี่ยไอ้พวกชุดข้างทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาม หน้า แล้วก็ ชุดข้างที่อยู่ข้างหลังนะครับ พวกมูเล่หลังมูเล่หน้าเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นแล้วก็รวมถึงเฟืองท้ายด้วยนะฮะมันเป็นจุด จุดที่แบบว่าส่งกำลังของเครื่องยนต์ไปที่ล้อหลังนะฮะ ซึ่ง มันก็มีผลนะว่าจะทำให้ รถเราจากเดิมๆเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันอยู่ว่าที่เราจัดการระบบส่งกำลังอะ ได้สมบูรณ์และดีแค่ไหนนะฮะ อ่ะเรามาพูดถึงในสองกรณีนะครับว่าถ้า เราจะทำชาม ถ้าเราจะไม่ไปซื้อ ของสำนักไหนเนี่ยหรือไม่ที่บ้านเรามีพอมีเครื่องมือนะฮะหรือว่า มีอุปกรณ์ในการทำอาจจะมีเครื่องมิลลิ่งนะครับ หรือว่า เครื่องกลึงนะฮะ ก็สองเครื่องนี้ก็จะสามารถทำชามได้อย่างดีเลยนะฮะ ส่วนถ้าใครไม่มีเครื่องมือนะครับ เราสามารถใช้ ใช้พวกเออสสว่านเจียมือนะครับ air tool อะไรพวกเนี้ยใส่หัวแล้วก็สามารถขัดได้นะครับ แต่ความแม่นยำมันก็จะน้อยกว่าเครื่องเครื่องจักรนะครับในการทำนะครับอ่ะ เรามาว่ากันในเรื่อง ชาม อ่ะ หลักการ มีไม่ยากนะครับ ผมจะแยกเป็น สี่อย่างแล้วกัน หนึ่งในชามนะครับ ไล่น้ำหนักเม็ดนะฮะ น้ำหนักเม็ดนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำให้ต้นจัดหรือเราจะเอาต้นจัดหรือเราจะเอาท้ายให้ท้ายเดิน เดินได้ลึกนะครับ ก็อยู่ที่การไล่น้ำหนักเม็ดนะครับ เม็ดเบาเม็ดหนัก แล้วก็ไล่ตามน้ำหนัก ตัวคนขับด้วย อ่ะ อย่างที่สองนะฮะ ร่อง ร่องเม็ดนะฮะที่เขาเรียกว่าขูดขูดชามนั่นเองนะฮะขูดคือขูดร่องเนี่ยครับ จากปกติเดิมๆนะครับ มันจะมีบ่า บ่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทำให้เม็ดนะครับ เม็ด เม็ดนะครับ ขึ้นได้แค่ ขึ้นได้แค่นิดเดียวนะฮะ แต่ถ้าพอเราขูดร่องบ่าให้มันออกไปนะฮะตรงนี้ เม็ดก็จะสามารถขึ้นได้สูงกว่าเดิมนะครับ มันจะขึ้นได้สูงกว่าเดิมทำให้รถมีแรงเหวี่ยงแรงบิดมากกว่าเดิมนะฮะ อ่า และอย่างที่สามนะครับ องศาชามนะครับ องศาชาม สังเกตว่า องศาเดิมชาม มันจะประมาณนี้นะครับ เราเอาเวอร์เนียร์วัดนะครับว่า อ่ะร่องระหว่างของสายพานนะครับ มันเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ร่องหน้านี้ครับ อ่า แล้วเราก็ไปวัดที่สายพานนะครับ ว่าสายพานเรามีความความกว้างเท่าไหร่ครับ หน้าสายพานนะครับ หน้าสายพานมีความกว้างเท่าไหร่ จากนั้นเราก็ค่อยมาปรับองศาตรงนี้ครับ ให้มันแคบลงนะครับ ให้มันแคบลงเพื่อที่จะให้มันบีบสายพาน ยิ่งมันบีบ ยิ่งมันมีความบีบ มากขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้สายพานวิ่งขึ้น สุดนะฮะ สังเกตนะครับ สายพานเดิมนะครับ ขึ้นไม่สุดนะ ขึ้นแค่นี้นะครับ เมื่อเราปรับองศาให้มันชันขึ้น พอเราบิดออกตัว รถมันก็จะสวิงไปเลย แล้วมันจะขึ้นได้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นทันทีแล้ว เพราะว่าองศามัน ชันขึ้น แต่มันมีข้อ ระบุอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าอย่าบีบสายพานมากเกินไปนะครับ บีบสายพานมากเกินไปก็มีผลเสียเหมือนกัน มันจะไม่ถนอมสายพานแล้วก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นบีบให้พอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องบีบเยอะ เราสามารถ ปรับองศาแล้วเอาเอาใส่แล้วลอง สตาร์ทเครื่องดูนะครับ แล้วก็ลองบิดสักปื้ดหนึ่งนะครับ ให้มันสายพานมันขึ้น แล้วลองเอามือไปบีบสายพานดูนะว่ามันตึงมากหรือยังนะ ถ้ามันตึงมากไปก็ไม่ดีนะ ก็จะประมาณนี้เราพูดไป สามอย่างแล้ว อย่างที่สี่นะครับ คีบใบพัดนะครับ ข้อดีของคีบใบพัดก็คือการระบายความร้อนใน ในแข้งนะครับ ในแข้งรถ ถ้า เรา ล้างคีบออกสักหน่อยนึงนะฮะ มันก็เหมือนกับ ลดภาระไล่ไล่เบาไปในตัวนะครับ การสวิงมันจะ เหมือนเบาอ่ะ เหมือนเบาเราแกว่งเงี้ย พอมันเบา มันก็เราก็จะแกว่งได้มากกว่าเดิม โดยที่ใช้แรงเท่าเดิมนะฮะ อ่ะ แต่ถ้าเอาออกมากไปนะครับ ในห้องแข้งสายพานมันจะเกิดความร้อนสูงนะครับ ซึ่งปกติก็เกิดความร้อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปออกเยอะ นะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงนะครับ ถ้าเราจะทำชาม อ่ะ อย่างแรกเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เปิด เปิดออกไปเลยครับ นี่ครับ นี่ เปิดออกไปตรงที่ผมขีดสีขาวๆเนี่ย เปิดออกไปปุ๊บ ให้ แล้วก็ให้มันไอ้ร่องตรงเนี้ยมันไม่เป็นขั้นนะครับ ให้มันแบบ smooth นะครับ เพื่อที่จะให้เม็ดมันวิ่งขึ้นได้ แค่นั้นนะ ไม่ต้องไปเปิดเยอะตรงนี้ เอาแค่ประมาณที่ผมขีดก็พอนะครับ อ่ะ ถ้าเราเข้าเครื่อง milling เราก็จะปาดตึ๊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 ดมันจะได้เท่ากันหมดเลย มันก็ จะไม่ยาก ส่วนองศาองศาชามก็ต้องเข้าเครื่องกลึงนะครับ แล้วก็เอา ใบวัดองศานะครับ ใบวัดองศาแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เอามานะ ก็มันจะเป็นถ้าเทียบมันจะเป็นที่วัดองศานะมันจะวัดแล้วมันจะรู้เลยว่ามันองศาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะบีบบีบให้ได้เท่าไหร่นะ ครับเราก็จะบีบให้ได้เท่าไหร่เราก็ลองไปดูนะครับองศาเท่าไหร่ เพื่อที่ให้บีบสายพานแต่อย่าบีบเยอะอย่างที่บอกนะครับ อ่ะ แล้วก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับไม่ยากนะครับ การการในเนี่ยเราสามารถไปที่โรงกลึงแล้วไปให้เขาทำได้เลยนะครับ ราคามันก็ประหยัดกว่าที่เราจะไปซื้อชาม ชามใบใหม่นะฮะชามใบใหม่ก็ ถ้าเป็นรถรถกระแสตลาดหน่อยที่เขาคนเล่นเยอะก็จะถูก แต่ถ้าเป็นรถแบรนด์แบบเวสป้าพวกแลมเบต้าอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะ แพงนะครับ เพราะว่ามันทำได้ ทำได้ ทำได้ยาก เพราะว่าเนื้อชามมันบางนะครับ มันไม่เหมือนของพวก พี ซี เอ็กซ์ นะฮะที่มันจะหนา อ่ะและอย่างต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราสามารถทำอะไรได้มั่งนะครับ ถ้ามี Air Tool ก็ค่อยๆเอา Air Tool ขัดนะครับ ขัดเนี่ยขัดแล้วก็เอาตะไบเก็บเรื่อยๆนะฮะ ก็จะขูดร่องเม็ด หรือไม่ใครมีที่งัดยางหรือว่าไขควงทำเป็นตัวงอนะครับ แล้วก็ งัดขึ้นอย่างนี้เอาก็ได้นะครับ เป็น สมัยก่อนช่างสมัยก่อนเขาก็ทำกัน แต่ข้อเสียก็คือ มันจะไม่เป๊ะนะครับไอ้ร่องที่ทำเนี่ยมันจะไม่เป๊ะนะครับ อันนี้ผมมันทำไม่เสร็จนะฮะ แล้วก็จะเอาภาพขึ้นให้ดูนะว่าชามที่เราเอา handmade ที่เราใช้เครื่องมือพวกตะบงตะไบนะครับ มัน มันก็วิ่งได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้า เราเก็บ ไอ้ร่อง curve ร่องอะไรเนี่ยไม่ดีนะครับร่องชิ้นงานไม่ดี มันก็จะกินเม็ดนะฮะเม็ดก็จะ เม็ดก็จะวิ่ง วิ่งขึ้นอาจจะไม่ดีเท่ากับเครื่อง milling นะครับ แต่มันก็วิ่งได้นะครับ เราก็มาดูความอย่าให้มันมีอะไรขัดเม็ดก็พอนะฮะ ข้อเสียก็มีอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะ มันจะกินเม็ด แล้วก็บางทีถ้า curve มันแบบ หยึกยักหยึกยักอย่างเงี้ยไม่ไม่เรียบเงี้ย เม็ดมันก็จะขึ้นไม่เท่ากันนะฮะ <laughs> นี่ข้อเสียของการที่เราจะทำชามเองนะ ค่อนข้างที่จะประณีตและใช้เวลานานกินเวลานานพอสมควรนะครับ ส่วนในด้านเนี้ยถ้าเราทำ handmade เองนะครับ บางคนเขาก็เอาเอาอย่างเงี้ยไปหนีบจับที่แข้งเครื่องนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็เอาใบ เลื่อยหรือใบมีดอะไรมาขูด แต่ว่า มันต้องมีความชำนาญอยู่นะครับ จะทำแบบนั้นนะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญเราก็ ก็ ก็ไม่สามารถทำได้นอกจากเราจะเอาไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ให้เขาปรับนะฮะ อย่างมากเลยเราก็ได้แค่ขูดขูดขูดร่องเม็ดนะฮะ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะฮะ ถามว่าวิ่งได้ไหม มันก็วิ่งดีกว่าเดิมนะฮะ อ่า วิ่งดีกว่าเดิม ก็สำหรับวันนี้นะครับที่ผมมา มาพูดในเรื่องการทำชามนะครับ ว่าถ้าเรา จะทำชามเนี่ย เราเอาชามไปทำที่ ทำที่ไอ้นี่ได้เลยนะครับ อ่าทำที่โรงกลึงได้เลย โดยที่เราไปบอกให้เขากลึงให้ปรับองศาให้นะครับ โดยที่เราวัดวัดไปเลยก็ได้ มันก็จะประหยัดขึ้นนะฮะ โรงกลึงก็ผมก็คิดว่าเขา อะอย่างปาดหน้าเลย ผมคิดว่าโรงกลึงธรรมดาธรรมดาเนี่ยแถวบ้านเนี่ย ปรับองศาเนี่ยผมคิดว่า ร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ไอ้ร่องเม็ดนี้อาจจะแพงหน่อยครับ ต้องเข้าเครื่องมิลลิ่งนะครับ อาจจะประมาณ อ่า แล้วแต่ร้านบางร้านก็สี่ร้อยนะฮะ สี่ร้อย แล้วแต่ ถ้าร้านบ้านๆหน่อยรู้จักรู้จักกันหน่อยก็ก็จะถูกลงนะฮะ ไม่กี่ร้อยเท่านั้นแหละทำ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ แล้วก็ ก็ช่วงนี้เราจะกลับไปทำสองจังหวะแล้วนะครับ ก็เราจะหยุดโปรเจกต์ โปรเจกต์พวกสกูตเตอร์แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถขี่ชิวอะเนาะ เรา ไม่อยากจะไปทำอะไรให้มันเยอะนะครับ เพราะมันต้องใช้ใช้เงินในราคาแพงที่เราจะทำให้มันแรงนะครับ รถพวกเนี้ย มันไม่เหมือนรถสองจังหวะหรือรถอื่นๆนะฮะ ก็รถพวกนี้ขี่ได้แค่ร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยก็พอแล้วครับ มันเป็นรถขี่ชิลขี่ไปตลาดอยู่แล้ว ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า